สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่กันนะคะ คลินิกนมแม่นะคะ โรงพยาบาลระยองค่ะ มาไลฟ์ให้ความรู้ประจำเที่ยงครึ่งนะคะ พร้อมกับการไลฟ์ตอบคำถามนะคะ คำถามแรกคุณแม่พลอยซ่า น้องหนึ่งเดือนสิบสี่วันนะคะ ลูกชอบหัวร้อน แต่ตัวไม่ร้อนไม่มีไข้กินปกติแบบนี้หมายถึงอะไรนะคะ เอ่อ จะบอกว่าเป็นปกติถ้าวัดไข้แล้วไม่มีไข้นะคะ เนื่องจากว่ารูขุมขนบนหนังศีรษะของลูกเนี่ยจะเยอะนะคะ เวลาที่มีการระบายความร้อนนะคะ หัวศีรษะลูกก็จะร้อน บางทีก็จะมีเหงื่อออกมากนะคะ ก็ไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะคะ คุณแม่รุ้งนะคะ ถามว่า ลูกดูดเต้ากับกินขวดจากขวดกับขวด ต่างกันมากไหมนะคะ กลัวนมไม่พอนมน้อยให้ลูกเข้าเต้าค่ะ อ๋อ ลูกดูดเต้ากับกินจากขวดใช้เวลาต่างกันมากไหม ลูกดูดเต้ามักจะดูดนานกว่าขวดค่ะ เนื่องจากว่าเด็กเขาดูดแล้วมีความสุข แล้วเขาดูดดูดหลับหลับ ถ้าแม่ไม่กระตุ้นเขาดูดได้เป็นชั่วโมง เราต้องกระตุ้นเวลาที่ลูกดูดเต้าด้วยนะคะ ทีนี้ แต่ลูกกินขวดเนี่ย จุกนมมันไหลเร็ว ลูกดูดแป๊บเดียวก็ได้ปริมาณนมที่เราจำเป็นต้องให้แล้วนะคะ ทีนี้แม่อาจจะกังวลเห็นลูกดูดเต้านาน ก็คิดว่าลูกได้นมไม่พอนะคะ เวลาที่ลูกดูดเต้าเราจะดูยังไงว่าลูกได้นมพอ หนึ่งก็คือเต้าเราที่ตึงๆ ยวบลงไป อ้าวแล้วนมไปไหน ก็นมก็อยู่ที่ลูกไงคะ อ่า ระหว่างที่ลูกดูดดูว่าลูกมีการกลืนน้ำนมไหมนะคะ พยายามกระตุ้นให้ลูกดูดต่อเนื่อง อย่าให้หลับ อย่าให้หลับนะคะ อย่าให้หลับแบบ ขณะดูดเต้าก็จะทำให้ดูดเต้านาน เออ ให้กระตุ้นให้ดูดต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ดูฉี่ดูอึนะคะ หนึ่งเดือนนะคะ ถ้าลูกเกินหนึ่งก่อนหนึ่งและเกิดถึงหนึ่งเดือน ดูฉี่หกครั้ง อึสามครั้งเนี่ยถือว่าลูกได้นมพอ นับครั้งที่อึเยอะนะคะ อึปิดไม่นับ หลังหนึ่งเดือนถ้าฉี่หกครั้งลูกก็ได้นมพอ ดูน้ำหนักที่ขึ้น ขึ้นวันละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมไหม โดยเฉลี่ยเดือนหนึ่งหก หกร้อยกรัมขึ้นไปนะคะ ถือว่าลูกได้ได้นมพอค่ะคุณแม่ แม่มั่นใจได้เลย การที่ลูกดูดนมนานไม่ได้บ่งบอกว่าแม่น้ำนมไม่พอนะคะ คำถามต่อไปคุณแม่แตงค่ะ วันนี้เหมือนมีคุณแม่ใหม่ๆ ท่านใหม่ๆเข้ามานะคะ อย่าลืมกดติดตามพี่กันด้วยนะคะ คุณแม่ full time จะเป็นต้องปั๊มนมทุกสามชั่วโมงไหม ถ้าเป็นแม่ full time ให้ลูกดูดเต้าเหมือนพี่กันบอกเมื่อกี้เลยก็คือว่า เออไม่จำเป็นจะต้องปั๊มทุกสามนะคะ แต่ถ้าอยากมีสต็อกบ้าง แต่จริงๆแล้วเอาว่าควรมีสต็อก สามสิบถึงสี่สิบ ถุงดีกว่านะคะ ก็ให้ปั๊ม หลังจากลูกดูดนะวันละ สามถึงสี่ รอบนะคะ หรือว่าไม่ปั๊มเลยนะคะ เมื่อกี้พี่กันก็ลืมปั๊มให้ดูสักนิดนึงเนาะ เวลาที่เราปั๊มนมเนี่ย อีกอย่างหนึ่งนะคะ กลวยปั๊มก็ต้องเหมาะสมนะพี่กันอาจจะไม่ได้พูดนะคะมัน คือกลวยปั๊มนมของเราเนี่ยต้องเหมาะสมนะเวลาที่เราปั๊มนมนะคะ ถ้ากลวยปั๊มไม่เหมาะสม ในการกู้น้ำนมนะคะต้องเลือกกลวยปั๊มต้องเลือกกลวยปั๊มที่เหมาะสมนะคะ ถ้ากลวยปั๊มไม่เหมาะสมเนี่ยมันจะทำให้รานมเข้าไปในกลวยปั๊มเยอะแล้วมันจะเจ็บหัวนมนะคะ แล้วการปรับแรงดูดก็ต้องห้ามปรับแรงเกินไปนะคะต้องแบบพอที่จะ น้ำนมออกแต่ไม่เจ็บ ทีนี้ไปดูคลิปเลือกกลวยขนาดกลวยปั๊มได้นะคะพี่กันทำไว้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวยังไงจะกลับมาไลฟ์ให้อีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ เสริมเสริมจากเมื่อกี้นะคะ ต่อไปนะคะคำถามต่อไปค่ะคุณแม่แตงโมสวัสดีค่ะ สามเดือนแล้วคุณแม่ทำงานจะกู้น้ำนมได้ไหมได้แต่คุณแม่ต้องมีตัวช่วยอย่างที่พี่กันบอกเลย หนึ่งเครื่องปั๊มนมนะคะเครื่องปั๊มนมสองค่ะผ้าคลุมให้นมนะคะ สามค่ะเสื้อในให้นมหรือกลวย hand free นะคะกลวย hand free นะคะ ซึ่งอ่ะกลวย hand free อย่างนี้นะคะกลวย hand free เนี่ยเราไม่ต้องจับใส่ในเสื้อในนะคะอันนี้ก็ต่อกับเครื่องปั๊มนมสายจะต่อเครื่องปั๊มนมนะคะอ่าแล้วก็ยาทาหัวนมอันนี้คือทบทวนให้นะคะคุณแม่ต้องมีอุปกรณ์ช่วยนิดนึงค่ะน้อยบอกว่าหนูอยากกู้น้ำนมนะคะทำงานกทมน้ำนมหดเพราะต้องปั๊มนมอย่างเดียวอยู่ลูกอยู่กับญาติต่างจังหวัดนะคะต้องปั๊มนมส่งทำได้เลยแม่ดีมากค่ะทำค่ะ น้องหกเดือนสิบวันนะคะกินมะม่วงสุกได้ไหมนะคะกินได้ค่ะ กันนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ